ใครชนะผมได้นะแจก100 11 Violet ระดับประเทศนะ ลุย go อยากโดนช้อนแกงว่ะ บุ้ม อะไรวะเนี่ยโอ้ยเกมแรกมันส่งตึงๆหน่อยเดี๋ยววะ เฮ้ยเอา เฮ้ยสู้ไม่ได้เนี่ยสู้ไม่ได้เนี่ยสู้ไม่ได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับบ้านหรือเปล่ากลับบ้านหรือเปล่า บูม โบโบ โบ โบโบ เฮ้ยเฮ้ยแรงว่ะแรงว่ะ บูม อะไรวะเนี่ยโอ้ยเกมแรกมันส่งตึงๆหน่อยเดี๋ยววะ หายแล้ว บูม กระสุนมันไม่มีปากก็บอกอยู่ โอ้โห ให้โอกาสให้โอกาสเย้ยเอาสวนนะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
お前のような人間に。
บูมบูมบูม ครับผมไม่ได้ตัวหนึ่งนึกก่อน เย้ย เฮ้ยเฮ้ยฆ่าได้นะ บูม
Chain headshot.
ยังไม่ถึงขั้นนะ ขอตึงๆอยากแจกเงิน เฮ้ยเฮ้ยสูสีวะ บ้า เออ เฮ้ย เวนเด็กเวนเฮ้ยไอเทมกูมาแล้วไอเทมกูมาแล้ว เออก็มาดิกูเกมตึงเหรอไอ้หนุ่มเกมตึงเหรอไอ้หนุ่ม บุ้ม
Headshot.
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย 3-0 เฮ้ยเด็กมันเก่งว่ะต่อให้เขาหน่อย โบ๊ะเขาให้เด็กมันตึงเด็กมันตึงเฮ้ยเด็กมันตึงอยู่เกมนี้ไอ้ชอบว่ะคนนี้มันได้ผมอยากแจกเงินคนนี้ถ้าเขาฆ่าผมได้ถือว่าเขาชนะเลยผมอยากแจกน้องเขาน้องเล่นเก่ง
Later.
ลุย เฮ้ยเอา กูกดผิด กูกดผิด คนดูบอกกูดูกูรอดูอะไร5 นาทีกูรอดูอะไร เฮ้ยถือว่าให้น้องมันเพราะเราพลาดเองแต่ขออีกรอบขออีกรอบลุย อุ้ย อุ้ยเด็กมันมีของก็บอกแล้วเด็กมันมีของ ดูมันกดของมันเปลี่ยนของเป็นแต่กูเปลี่ยนของพลาดให้แล้วก็ถือว่าให้แล้วกันเมื่อกี้เราพลาด กูกดสลับของกูขายไม่ติด โอ้ โอ้สภาพ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย